เอาไป
อ๋อ
ไปขยัน
The wheel on the bus, the wheel on the bus, the wheels on the bus go round and round, round and round. พยายามทำให้เหมือนพ่อทำไม่ได้
เดี๋ยว
โอ้ย
เล่นทำไมนี่เล่นทำไมนี่
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
อ๋อ แตงโมแล้ว
เฮ้ยแตงโมหาย
บรู๊คลิน
What are you doing, Brooklyn?
ทำอะไรอะบีน่า
เอาหมู
Hey, Dina.
อะไรนี่
เด็กตลกอะ
ทำหน้ายาย ยาย ยายทำหน้ายาย
เออ
ยาย
Dina.
บีน่าคุณยายทำหน้าไง คุณยายทำหน้าแบบนี้เหรอ เล่นตลกไปไปเล่นตลกบีน่าเชิญยิ้ม
ก็เขามองเลยว่านี่มันบังตาเขาใช่ไหมเขาก็จะมองตา
ใช่เจ ใช่เจ โอ้โหโอ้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 ใช่เจ ใช่เจ อ๋ออ๋ออ๋อ บีน่าเชิญยิ้มอีกละ บีน่าอยู่ไหนนะ เอ๊ะ
แม่เลย
บี
ไงเลยไงเลย
เจ็บเลย
หัวไปโขม ไม่เป็น
บีน่า
ตายแล้วจ้า
ใครเป็นแปะคนไหนเป็นแปะ
แปะ
แปะ
ไม่แปะ
ไม่ใช่คนนู้นเป็นแปะ
แปะ แปะอ้าวอย่าขยี้ตา
ทำหน้าสวย
ทำหน้าสวยสิคะทำหน้าสวย
สวย
เขินสิคะเขินทำไงคะเขิ
โอ้ยแตงโมหา
นบรู๊คลิน
ย อุ้ยหายไปอีกแล้ว
อ่าอ่าอ่าทำ
บีน่าบรู๊คลินเชิญยิ้ม